มีคนทำนายเกี่ยวกับราคาว่า Dogeelon Mars เนี่ย ราคาจะไปถึง 9.69 ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ย ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า และไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังการวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยกันนะครับว่า Dogeelon Mars เนี่ย มันมีดียังไง ที่ทำให้ นักลงทุนเนี่ยต้องเข้ามาลงทุนในเหรียญนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับ Dogeelon Mars ด้วยกันเป็นข่าวเกี่ยวกับเหรียญมีมตัวนี้ นะครับ ก็ ต้องดูด้วยกันนะครับว่า Dogeelon Mars เนี่ย มีอนาคตดีขนาดไหน นะครับแม้แต่ ทางวิกตอริบูเทรินนะครับแล้วก็แจ็คสันพาลเมอร์เนี่ยออกมามีบทบาทนะครับในบทความนี้ นะครับซึ่งแจ็คสันพาลเมอร์ผู้สร้าง Dogecoin นะครับก็ได้รับความนิยมนะ แล้วก็ เป็น ต้นสายของเหรียญมีม นะครับ ที่ Dogeelon Mars เนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจตรงนี้ด้วย เนื่องจาก Dogeelon Mars นะเป็นเหรียญที่สามารถเอาไปชำระเงินได้นะครับเอามา swap เอามาแลกเปลี่ยน นะครับแล้วก็มีคุณสมบัติในการซื้อของออนไลน์นะครับการลงทุนการชำระเงินข้ามพรมแดนต่างๆนะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dogecoin นั่นเอง รวมถึงการเติบโตของมันนะครับถ้าพูดถึง Ethereum นะครับแรงบันดาลใจจาก Vitalik Buterin เนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาจำนวนมากนะครับที่จะทำให้ Ethereum เนี่ย ก็เป็นเหรียญอันดับ 2 ของโลกนะครับฉะนั้น Dogeelon Mars นะครับตอบเลยว่ามีศักยภาพค่อนข้างมากนะครับในการลงทุน ฉะนั้นเหรียญนี้ เสียดายนะตรงที่ว่าไม่ค่อยมีชื่อเสียง ทำการโฆษณาไม่ค่อยดีนะครับดูจากการอัปเดตใน Twitter สร้างชุมชนอะไรก็ไม่ค่อยดีมากเลย แต่เหรียญนี้น่าสนใจคือพอเวลาฟื้นเนี่ย ราคาฟื้นเร็วนะครับ พอเวลาราคาร่วงก็ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ นะครับก็ยังสามารถที่จะคงราคาไว้ที่ 9,000 ที่ 06 ตัวได้ นะครับฉะนั้น Dogeelon Mars นะครับตอนนี้ก็มี การซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.06 ตัวนะครับ 969 ดอลลาร์ นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ เราก็ดูแล้วว่าการปริมาณการซื้อขายนะครับ ถ้าเกิดเทียบเป็น Market Cap เนี่ย ก็ประมาณ 35 ล้านดอลลาร์นะครับ 35,566,587 ดอลลาร์นะครับ ลดลงร้อยละประมาณ 2.70% นะครับ เมื่อดู Bollinger Band นะครับ จะเห็นว่า Dogelon Mars มีการเทขายออกไปเหมือนกัน และบ่งชี้ว่าในตลาดช่วงนี้เป็นตลาดขาลงนะครับ แต่ว่าเขาวัดตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนนะครับ นับตั้งแต่ ในช่วงนั้นนะก่อนช่วงนั้นก็เป็นตลาดกระทิงนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ Dogelon Mars เนี่ยก็เคย มีการซื้อขายมากันนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 0.06 ตัว ประมาณ 5,500 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีการ cross over กับเส้น MACD สัญญาณเนี่ยบ่งบอกว่า Dogelon Mars นะครับ ใช้ตัวบ่งชี้ MACD นะครับ จะอยู่ใน ระดับค่าคงที่นะครับ แสดงว่าไม่มีการเคลื่อนไหว ไปไหนเลยนะครับ ราคาก็สามารถขึ้นลงได้ตลอดเวลา คือไม่สามารถที่จะพ้น ราคาที่ 2,000 ที่ 05 ตัวได้นะครับ อยู่แค่นี้ประมาณ 5,000 จนถึง 1,500 นะครับ ประมาณ 1,900 เนี่ย ราคายังไม่ไปไหนเลยนะครับ ยังอยู่ในประมาณนี้เลย ฉะนั้น Dogelon Mars นะครับ ก็ไม่ได้มีการเติบโตในช่วงประมาณ 7 เดือนที่ผ่านมานะครับ คือโตมาได้เท่านั้นน่ะ ตอนในยุคของชิบะอินุนะครับ โตที่สุดตอนเดือนตุลานะครับ หลังจากนั้นก็ ไม่มีแววว่าจะโตอีกเลยนะครับ เมื่อวัดค่า MACD ก็ยืดหดสั้นลดเพิ่มตลอดนะครับ อยู่ในกรอบที่ผมพูดเอาไว้ ฉะนั้น มีคนหนึ่งชื่อแพสบราวน์นะครับ คนนี้เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นนักลงทุนที่ ดูเหรียญ Dogelon Mars มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเขาก็สงสัยว่าไอ้ Dogelon Mars เนี่ย ถ้าเกิดเขาถือเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์สำหรับพอร์ตการลงทุนของเขาหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ย มันใช้เวลานานเกินไปนะครับ แล้วเหรียญมีมเนี่ย ถ้าเกิดใช้เวลานานเกินไปเนี่ย คนจะไม่เลือกลงทุน นะครับ แล้วก็ คนจะทิ้งเหรียญเนี้ยไปอย่างสิ้นเชิงแน่นอน ถ้าเกิดเหรียญเนี้ยมันระยะเวลานานเกินไปนะครับ เขาก็เห็นนะครับว่า นักลงทุนเนี่ยก็พร้อมที่จะทิ้งเหรียญนี้เหมือนกันนะครับ และนี่เป็น ช่วงระยะเวลาแบบสุดๆแล้วนะครับ 7 เดือนเนี่ยนะครับไม่มีการเหรียญไม่มีการเติบโตอะไรเลย เนื่องจากเงินไม่ได้เข้ามาในตลาดคริปโตนานมากๆนะครับงั้นตอนนี้ ก็ ทำให้นะครับเหรียญมีมชั้นนำอย่าง Dogeelon Mars ก็ต้องเจอกับปัญหานะครับเรื่องของ ความหวังของคนนะครับที่จะถือเหรียญนี้เพราะเหรียญตัวนี้นะครับก็ มีโฆษณาที่ต่ำเกินไปนะครับแล้วก็ คนก็ค่อนข้างลืมไปแล้วว่า Dogeelon Mars เนี่ยเป็นเหรียญที่น่าลงทุนหรือเปล่าหรือเป็นเหรียญอะไรนะครับเพราะดูมันเหมือนไม่มีโปรเจกต์อะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่มีอนาคตที่เขาจะถือได้นานขนาดนั้นหลายคนก็ทิ้งก็นักยูทูบเบอร์คนนี้นะครับเขาก็ให้อย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมคุณต้องลงทุนในเหรียญนี้นะครับประการแรกคือเหรียญนี้ได้รับสนับสนุนจาก คนที่รู้จักกันดีนะครับถึง2ท่านด้วยกันนะครับอันนี้เขาไม่ได้ระบุชื่อแต่ผมคิดว่าหนึ่งในนั้นคือ Elon Mars นะครับเพราะว่า เคยออกมากาวเหรียญนี้เหมือนกัน นะครับ เราก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นวิกตอริบูตรินซึ่งเราไม่แน่ใจนะครับคนที่2แต่คนแรกเนี่ยใช่นะครับ Elon Mars เขาก็พยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ในนี้นะครับอย่างที่2นะครับคือมีเรื่องของรางวัลนะครับแล้วก็เหรียญนะอยู่ในขั้นตอน ICO ด้วยนะครับทำให้ศักยภาพการเติบโตสูง คือมีการระดมทุนนะครับมีการรวบรวมทุนต่างๆนะครับแล้วก็มีการสร้างนวัตกรรมพื้นที่ทำให้เหรียญนี้เติบโตนะครับมากขึ้น ฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยพยายามที่จะ ทำให้เหรียญนี้นะครับน่าลงทุนมากขึ้นนะครับก็อยู่ในช่วงของการระดมทุนนะ ก็ต้องดูตรงนี้นะครับว่า Dogeelon Mars เนี่ยน่าลงทุนขนาดไหนนะครับหลายคนนะครับก็เชื่อว่า Dogeelon Mars เนี่ยจะเติบโตไปอย่างมากเลย อาจบางข่าวเนี่ยเขาบอกอาจจะไปถึง9ดอลลาร์นะครับบางข่าวเนี่ย อาจจะไปถึงแค่ประมาณเหลือแค่ 02 ตัวนะครับแล้วก็หยุดไปที่นั้น นะครับก็แล้วแต่ว่า คุณจะเชื่อตรงไหนมากกว่าแต่ส่วนตัวผมอะ เหรียญมันกล่าวจริงนะครับและมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะไป9ดอลลาร์ได้อย่างรวดเร็ว อย่าประมาท ผมต้องบอกงี้นะครับว่าอย่าประมาท นะครับ ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าเหรียญนี้มี Elon Mars อยู่เบื้องหลัง แล้วคุณเห็นนะครับตอนต้นเดือนมกรา พอช่วงหนึ่งที่มันตลาดเริ่มเข้าเขาเป็นตลาดกระทิงเนี่ย Dogeelon Mars นะครับพุ่งมาอย่างรวดเร็วเลย 50-60% สูงมากๆนะครับโดยที่เหรียญอื่นเนี่ยไม่มีการขยับเลย แสดงว่า เหรียญนี้มีคนถือน้อย และมีเจ้าเข้ามาเล่น นะครับ เจ้าเนี่ยที่ผมเคย ได้ดูข่าวเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นพวกโฆษกของ Facebook เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ Elon Mars เนี่ยแหละนะครับ ก็เข้ามาซื้อเหรียญนี้นะครับก็เจ้าก็ปั่นกันเข้าไป ครับแล้ว Dogeelon Mars มีข่าวเรื่องของ Binace อีก นะ ก็ต้องดูกันตรงนี้นะครับว่าเหรียญนี้จะเป็นยังไงต่อไป เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้นะครับ แล้วก็ย้ำว่า Dogeelon Mars นะจะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ เรามี การบริการอันหนึ่งชื่อ MC Miner Service นะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุด ก็ การบริการครบเลยนะครับ ทั้งซ่อมนะครับ ทั้งรับซ่อม ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งรับ ฝากขุดได้ด้วยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ดีเลย ใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจละกันนะครับ แล้วผมจะ ส่งลิงก์กับ QR code ไปให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูล และพิจารณาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Dogeelon Mars นะครับ หรือ Elon เนี่ย จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี